สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับ นัทลินทันแล้วก็น็อตที่เป็นตากล้องอยู่วันนี้
อยู่ฝั่งนู้นเป็นตากล้อง
พวกเราสี่คนจะมาพาเที่ยวแถวอิสรภาพกันนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ MRT อิสรภาพกันแล้ว วันนี้เราจะมาที่ไหนบ้างครับ
ใช่ครับก็ วันนี้เราก็มีแผนไปเที่ยววัดราชสิทธารามวรมหาวิหารครับ แล้วก็ข้างบนที่ MRT นี้ก็มีตลาด MRT Night Market หรือว่าอิสรภาพ Night Market ด้วยนะครับ ก็เรามาดูกันว่าเราจะไปกันยังไงกลิงครับเป็นอะไรจะพูดไหมครับ
ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อย่ารอช้าไปดูกันเลย
ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่อ่าอุโบสถตากล้องระวังสะดุดนะครับ
โอ้
อุโบสถอยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดูที่ว่าเราจะเข้าไปอุโบสถได้ไหม แต่เหมือนว่าวันนี้อุโบสถจะปิดครับ
อืม
เงียบกันยังสองคนเฮ้ย
บรรยากาศเงียบเหงาจังเลยนะ
เงียบเหงาคนไม่ค่อยมีวันนี้วันอาทิตย์
เงียบมากอืม
ใช่
แต่อุโบสถ
ตากล้องแพนไปทางขวานะครับ
อุโบสถที่นี่ก็สวยดีนะ
ตอนนี้ปิดแล้วตากล้อง
น่าเสียดายจัง
ตากล้องรองเท้าหลุดนะครับเตะรองเท้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกัน ไปดูกันเลย
อือฮึ
นะครับ
本堂、ウボーソット、周囲には小さなヴィパッサナー用の僧房がにじゅうよんもあり、各僧房内には仏像を安置する壇と、費用が瞑想を行うための座が設けられています。本堂の左前方の僧房には、ソムデットプラ・ヤーナサンウォーン、スック大僧、マサの銅像が安置されています。境内は白と灰色の大理石で磨き上げられており、中国の装飾像、古代中国の騎馬兵像、武林などの像が整然と並んでいます。建物はレンガ造りの漆喰仕上げで、堂舎形式の構造を持ち、回廊柱が周囲を囲んでいます。屋根は二重構造で、破風板にはガルーダに乗るナーライジンの彫刻が施されています。本堂前の回廊には、西洋式の馬車や王の行列を描いた行幸行列図が描かれています。本堂の本尊プラプッタジュララックは、漆塗り金箔仕上げの巣像で、高慢日の姿、マール一合を表しています。
ตอนนี้เราอยู่ที่ พระศิราสนะเจดีย์ กับพระศิรคุมพระเจดีย์ก็
อ๋อสอง
ซ้ายขวา
อ๋อนี่คือเจดีย์
คำถามคืออันไหนคืออันไหน ตอนนี้เราไม่รู้ว่าซ้ายเป็นอะไรกับขวาเป็นอะไร เราสามารถอ่านได้ตามมาดูกันก่อนครับ มีบอกไหมอันนี้
ยอดละศิรวัฒนเจดีย์
อันนี้คือศิลวาสนะเจดีย์
อือฮึ
อืม
ส่วนอันนั้นอีกชื่อหนึ่งอะไรผมจำไม่ได้
ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราไปอ่านกันตรงนู้น ว่ามันคืออะไร
ระวังระวังมีกับดักด้วย
เรามีกับดักก่อนเข้าไป
ไม่ใช่ที่หรือรูปอะไร
อันนี้เป็น
อ๋อดอกไม้แห้ง
พระศิระอุมะทะละละเจดีย์
ยอดสระอุอะไรอะจุมาละลึกโอ้โหไม่ไหวอะ
อ่านยากจริง
本堂前にはシラーソンチェーディとシラーチュムポットチェーディというに基の欄間様式の仏塔があり、特別な装飾として首飾りのような文様が施されています。この形式は装飾仏塔チェーリーソンクルアンと呼ばれます。
ครับ ต่อไปก็หลังจากที่เรามาที่อ่าอุโบสถเราก็ไปที่พระวิหารกันต่อ
ไป
คือผมจะบอกว่าเนี่ยพระวิหารที่เนี่ยมีอยู่สองหลัง
โอ้
ซึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่สินะนี่อีกหลังหนึ่ง
ใช่ ในวิกิพีเดียนะเขาก็บอกว่า ผนังสีแดงจะเรียกว่าพระวิหารแดง ส่วนอีกหลังจะเป็นพระวิหารพระพุทธเมตตาจำลอง ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นพระวิหารแดงที่เขาบอก เราจะเข้าไป อันนี้ก่อนไหม
ได้
ได้ งั้นเราเข้าไปนี่กัน
คือคนอยู่ไหมนะ
本堂ビハーン。本堂はに棟あります。一つ目の本堂は、もともと本堂、ウボーソットと同時に建立されたもので、壁が赤く塗られていたため、赤い本堂、ビハーンデーンと呼ばれています。現在、この建物は解体され、新しく再建されています。もう一つの本堂は、プラプッタメッタ慈悲の仏の模造物を安置した本堂です。
เมื่อกี้ที่เราไปไหว้กันก็จะเป็นพระวิหารแดงน่าจะใช่ เดี๋ยวนั้นเราไปดูพระวิหารอีกอันหนึ่งกัน น่าจะฝั่งนู้น แต่ประติมากรรมก็ค่อนข้างสวย แล้วก็บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นสีอะไรสีอะไร
สวยงามดีนะ
ใช่ครับ หวังว่าข้างหน้าจะไม่ผิด เราจะได้ไปถ่ายรอยพระพุทธบาท แล้วก็มีพระพุทธเมตตาอยู่ข้างในนั้น หวังว่าจะใช่นะครับ ง่ายปิดไหม
ก็ปิดอยู่ครับ
ปิด แม่เป็นน่าเสียดายนะครับ ปิด ไม่เป็นไรเรามาดูแค่ข้างหน้าก็ได้ ก็นี่จะเป็นส่วนของพระวิหารสองหลังนะครับ มีหลังแดงอันนึงกับเรียกว่าหลังเขียวแล้วกัน นะครับ แล้วกล้องก็อยู่ไกลจังวะ ก็ต่อมานะครับหลังจากเดินผ่านกุฏิ มาสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเจอกับที่ต่อไปเป็นพิพิธภัณฑ์กรรมฐานห้าคณะนะครับ ก็จะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับว้าว
มึงอย่าเดินเร็วกันดิ
ตรงนี้นะครับ เข้าได้ก็ดูได้ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในกัน ก็เมื่อกี้เราไปดูพิพิธภัณฑ์ กรรมฐานห้าคณะ ซึ่งผิดทางนะครับ <laughs> เราไปทางประตูหลังจริงๆประตูหน้าก็เข้าทางนี้ได้เลยคือออกมาจากกุฏิเอ้ยอุโบสถฝั่งนู้นนะครับ เดินมาทางขวาแล้วก็ตรงมา ก็จะเจอ พิพิธภัณฑ์กรรมฐานห้าคณะอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูมาอีกอีกรอบนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าทางประตูหลัง แล้วก็เข้าเดินเข้าไปได้เลยก็จะมี ตรงนี้ นั่นเอง ครับน้องแมวตัวเดิมก็ยังนั่งอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราอยู่ที่ร้านอ่าเอพิสึราเมง เลย MRT มานิดนึง มาพักกินข้าวก่อนไปเที่ยวกันต่อ คุณน้าสั่งอะไรครับ
อ่าผมสั่งเป็นทันทันราเมงครับ
ทันทันราเมง อันนนชิโอเหมือนกัน นี่ชิโอเหมือนกันเพิ่มเส้นส่วนคนนี้เป็นอะไรครับ
สื่อราเมงครับ
โทคัตสึราเมงซึ่งก็มีราเมงใกล้ๆ MRT ให้กินราคาไม่แพงมากก็ลองมากินกันดู
แล้วก็แถวนี้มีสตาร์บัค
อ่าใช่มีสตาร์บัคข้างหลังด้วยนะแล้วก็มีคาราเกะ ก็ เราเริ่มกินกันก่อนเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ต่อไปกัน
イッサラパープナイトマーケット MRT イッサラパープ駅からすぐの夜市、マーラー串やスイーツのカノムブアン、フルーツスムージーなど屋台がいっぱい。市場の奥にはテーブル席もあるので、買ったものをその場でゆっくり楽しめます。地元の雰囲気を味わいたい人におすすめです。
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด MRT Night Market อ่าหลังจากที่เราไปเที่ยววัดราชมา ตอนนี้เราก็มาของกินอร่อยๆกันตรงนี้
นี่ครับนี่ของกินทั้งหมดที่เราหามา
ที่เราหามาคิดว่าน่าจะอร่อยถูกใจ
เอ่อนำแนะนำแนะนำก่อนนะมีอะไรบ้าง
อะไรบ้างเอ้าแขกเชิญดูนี่มีอะไรบ้าง
มีกุ้ยช่ายไก่เกาหลี ขนมเบื้องหม่าล่าแล้วก็น้ำ ชงนะครับ
เกือบหมดหนึ่งแก้ว
เนี่ย
อากาศมันร้อนนะครับ
เริ่มชิม เริ่มกินจากหม่าล่าก่อน
โอเคเอาเลย
หม่าล่าเนี่ยมีห้าไม้แต่พอดีสนิทกับเจ้าของร้านหน่อย ก็เลยแถมไม้ไม้หนึ่ง
หลอก
ใช่ละ
ตอนนี้เนี่ยเราจะมีหมู หมูกับไก่ ซึ่งอันไหนไม่รู้ไก่อันไหนไม่รู้หมู อันนี้น่าจะไก่มั้ง
อันนั้นไก่ครับ
อันนี้ไก่เนาะ
มีหมูสองไม้
มีหมูสองไม้
อันนี้หมูกับไส้กรอก
ไส้กรอกของผมครับ
อ้ำเข้าไป เฮ้ยคุณเอาไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมใครเอาไก่
ไก่ของกาลิน
ไก่ของลิน
เอาคุณเอาไก่ไปคุณเอาหมูผมคนละชิ้น เดี๋ยวเราให้ตากล้อง
ร้านนั้นหมูไว้หรือว่าไส้กรอก
โอเคงั้นผมเอาหมูไป
อ่าโอเค
ไส้กรอกไป
เอากัน
เปิดใบครับ
เปิดใบครับ
อ่าง่าย
อืมเด็ด
ด้วยนอนแบบไม่ได้
เอ้าหยุดเหรอ
ไม่นอนน่าจะกินไม่ได้
อืมร้านที่อร่อยมากครับมัน
ไม่เป็นไรมาต้องเนี่ย
เดี๋ยวลองดูครับ
อันนี้คือร้านเด็ดประจำผมเลยหม่าล่ากระยา
แ
แนะนำนะครับมาที่นี่อย่าลืมมากินหม่าล่าร้านนี้
ยอดแล้วผมไม่เคยกินหม่าล่าที่ไหนอร่อยเท่าร้านนี้มาก่อน
ถูกต้องนะครับ ต่อมาเรา เหลือเรากินทั้งหมดก่อน อืม
อืม
เลอะนะครับ
เอาละครับอาจจะโมมาสักหน่อย
แล้วก็หกหกที่ท่านไปหมด ต่อไปเรามาชิม ให้คุณนัทชิมตัวกุ้ยช่าย
อืม นี่เป็น กุ้ยช่ายของโปรดผมนะครับเนี่ย บอกเลยว่ากุ้ยช่ายที่ดีเนี่ยต้องกรอบอร่อยแล้วก็มีซีอิ๊ว เข้มๆซีอิ๊วดำเข้มๆเลยแล้วคำเนื้อกรอบยอด นะครับ
อืม
อืม
กรอบแล้ววะ
กรอบแล้ว
เอากรอบ
กรอบขนาดนี้ซีอิ๊วดำอย่างนี้กลางดีเลยครับ
อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
อันนี้ผมซื้อมาเส้นเล็กเป็นยี่สิบบาทครับ
โอ้โหก็ได้เยอะนะ ต่อไปเป็นของไก่คุณการินเชิญครับไก่เกาหลีผมมีไม้ให้คุณ
เอาเลยเอาเลยหยิบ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 เลย
ไม้ให้คุณจิ้มชิมครับไก่เกาหลีหนึ่งคำหรือว่าคุณใช้มือเปิดก็ได้ เรื่องคุณ
สองไม้ได้ไหม
ผมขอส่งไม้ได้ไหมได้ครับเอาไปเลยครับ
เบิกไม้เพิ่มครับ
เบิกไม้เพิ่มอย่าลืมนะน้ำกองอันนั้นนะกิน
หมดแล้ว
เหลือโอ้หมดแล้ว
น้ำกรองอ่ะนะเดี๋ยวรสแยกเลยครับ
น้ำแยกน้ำแยก
น้ำแยกครับผม
อันนี้อันนี้
เรามาดูว่า เขาจะกินได้ไหมวันนี้
อันนี้เวลามีชีส
มือไหม
ชีส
ผมน่า
แล้วก็ฮันนี่
เอาทั้งชิ้นเลยนะ
เอาเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ชิ้นเลย
อร่อยคำโตบายคารินนะ อื้อหือเต็มคำ
นะครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับ
คืออร่อย
อร่อย
อร่อยอ๋ออร่อยโอเค อร่อยก็อร่อยอ่ะ ก็ถ้าอยากกินไก่อย่างนี้นะครับ ตลาดนี้ก็มี นะครับ สุดท้ายเรามาดูที่ที่เด็ด ขนมเบื้อง
ของขึ้นชื่อของตลาดนะครับ
มาทีไรเจอฝรั่งทุกทีเรามีไส้โบราณนะครับ เรามีไส้ ไส้
หวานหวานกับเค็ม
ไส้หวานข้าวเจ้า
ได้ครับเอา
อ่าคุณเอาไส้หวานแล้วก็มีไส้เค็ม หรือวะ
พริกขนาดนี้อยากอยากอยากจะแผ่นแผ่นไส้
เนี่ยเนี่ย
อ่า
ไส้หวานแต่อร่อย
ไส้หวาน
ไส้เค็ม
ไอ้มันไส้ถือดีๆโอเคอันนี้โบราณ
ตากล้องขี้บ่นจังวะเอา
เอ้า
เค็มไป
เสียข้าว
คุณจะกินไส้อะไร
มีอะไรบ้าง
มีหวานมีโบราณมีเค็ม
ขอมะพร้าว
เอาเก็บ
อ่าไส้เค็มกับไส้นี้ ครับ ชิมครับ อืม
มันหวานอร่อยมากนะ
เอออร่อยเหรอ
หวานหวานอร่อยมากเลย
อันนี้เป็นโบราณ โบราณนี่ก็มะพร้าวกับฝอยทองใช้ได้นะ แต่คิดว่าไส้ครีมถ้าจะดีกว่า
อืม
อร่อยมากไส้ครีมอย่างเงี้ย
แล้วคุณไส้เค็มคุณเป็นไงบ้าง
เป็นไส้เค็มที่ หวานมากๆครับ
เฮ้ย
ทำไมอันนี้มันไส้หวานปะครับ
ผมว่าเค็มนะครับ
น่าจะหยิบผิดหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
มันอาจจะหวานจากตัวครีมไงเพราะเขาใส่ตัวครีมเยอะ
ก็ถ้าอยากมาลองชิม ของนี้นะครับ ก็เลยเดินจังจาก MRT มานิดนึง เจอแล้วตลาดเปิดประมาณห้าโมงจนถึงประมาณสามทุ่ม ก็ถ้าอยากลองกินก็มาชมกันได้
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าของกินเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับมีเยอะกว่านี้อีกแต่พวกเราไม่สามารถซื้อมาหมดนะที่อยากได้
แต่วันนี้ ใช่เพราะว่าเงินหมด เงินงบหมดนะครับ ก็ ยังไงก็วันนี้ก็มาจบเหมือนคนนี้ enjoy your meal กินกันให้อิ่มหนำเจอกันครั้งเจอกันครั้งหน้ามั้งนะครับผมขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ไหวไม่ไหวซื้อน้ำหรืออะไรลอง
ของมันต้องมี
ไม่ไหวนี่ คำหนึ่ง
อืมคำเดียวรู้เรื่องเผ็ดๆหน่อยๆ
บางเดียวก็ได้
กัดๆเอาก็ได้ เผ็ดไหม
ไม่ไหวก็วางเลยถ้าไหวกินต่อ
ก็เผ็ดอยู่
ก็เผ็ดอยู่แต่ว่ายังกินได้
กินได้ ที่กินได้มันเผ็ดน้อยไม่เป็นไรหรอก
อือหือ
อืม
พอกินได้เยอะ
เผ็ดน้อยไหมบอกเผ็ดน้อยไหมหือ
โอ้โห
ก็โอเคเยอะ
บอกแล้วถ้าเอาเผ็ดกลางมาตาย
อืม
ก็เผ็ดแบบเออบอกก็เผ็ดค่อนข้างเผ็ด
ถ้าเผ็ดก็พอ
พอไม่ไม่ไหวก็พอ
นะได้อยู่
เออ
ผมชี้คนให้หมดไป ผมจะกินชาวขี้
มาเบลไม่ยากหรอก
เอาไก่คุณนะกินได้หมดนะ
เอาไม้เก็บทำไม
หมาอยู่นี่ กินได้อยู่ไม่หนุกอะ
เผ็ด
จบละไม่น่าไม่น่าใส่เครดิตเลยไม่น่าจะเผ็ดมากเลยนะจริงๆ
แต่เผ็ด
เดี๋ยวออกอาการทีหลัง
เออ
หลังกินหมด
อืม